สองตัวติด
นายคิวโดนแล้วนายคิวโดนแล้ว นายคิวโดนแล้ว มาดูครับว่าปลาวันตัวแรกของวันนี้จะเป็นอะไร ปลาอะไรอ่ะ ปลานิลปลานิล หืม โอ้โหใสสวยใสสวย ทำไมอันนั้นเอ็นหย่อนอ่ะ
กินไง
นี่ครับ
นี่ ไซส์ ฝ่ามือนะครับ
ฝ่ามือ
อ่ะ หมดแล้วปลากินแล้วนะ
เม็ดโฟมครับเม็ดโฟม ปล่อยนะ
ใจไม่สวย
อุ้ย แรงดีจริงๆ โอ้ย ปลาแรงดีจังเลยวะ ไป นี่นะ ท่านนะ นี่ สับ
อยู่ครับ
อยู่อีกแล้วอยู่อีกแล้ว อุ้ยวิ่งยาววิ่งยาว
มีซ้ายมีซ้าย
เดี๋ยวเก็บไปกันครับ ไม่ตีแล้วอย่าพร้อมตก โอ้ยเกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว หลุด เกี่ยววะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
หลุดไอ้เหี้ย
หลุดครับคันนี้ไม่หลุดครับคันนี้ไม่หลุด <laughs> กินวุ่นวายครับอยู่คนเดียวทั้งบ่อ
กินเม็ดว่ะ ยืนใส
วันนี้ ที่ตัวใหญ่อุ้ย
ดีใสดีใสดีดี
คิวเอาสวิงนี้มันยกไม่ไหวอ่ะ
มึงไปจับปะ อ่ะ
เดี๋ยว gripper ครับ gripper
ใส่แจ่มใส่แจ่ม
นี่ครับ ลงไปเอาปลา เจอ
เอาใส่นี้เอา
เป็นไงครับเป็นไงเป็นไงไซส์
ใส่นี้เอา
ที่บอกกับไซส์นี้เอา
ใส่นี้เอาครับใส่นี้เอาครับ
นี่ เทียบแล้วเท่าหน้าในคิวเลยอะ นี่ไง
หนีแม่มาตกปลาครับวันนี้
ตกบ่อมันครับไม่ต้องตกอ่างเพราะไม่เวลามีน้อย
ไม่มีเวลาตกครับเวลามีน้อย
เวลามีชั่วโมงกว่าอย่างครับ2 ชั่วโมง
กินเม็ดอย่างเดียวเลยดีดีกินเม็ดชอบชอบ
ครับหาสวิง ครับก็ยังใส่กันครับ ถามป่า โอ้ช่างกับป่า ใช้สวยมาก
เปิดยัง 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 เปิดแล้ว วันนี้ครับมาเทสเหยื่อตัวใหม่นะครับเดี๋ยว วันนี้มาลองถ้าโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าหนองปลาไหลแน่นอน โดนวะ ปลาบ่อนี้มันเป็นกึ่งธรรมชาตินะครับ ใช้ฝีมืออย่างเดียวครับบ่อนี้ อยู่ครับ มีเสียงมีเสียง ก็ไม่เป็นไร
ครับในคิวก็ได้อีกแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่ครับ
นี่
ก็ใหญ่อยู่แต่ไม่ได้
6 ขีด6 ขีดได้อยู่ครับแต่ไม่เอาปล่อย
ปล่อยเอาไซส์โลงั้น
อ่ะ
ไซส์โลอย่างเดียว
อุ๊ยหลุดอีปล่อยคีบ
ปลาแรงโคตรดีเลย ไป เทียบปล่อย
ให้มันลากไปไม่ได้ขนาด ไม่คันปี๊ดดีกว่ามันหลุด แค่นั้นแหละเราปิดอย่างนั้นดิไม่รู้อยู่ บอกว่าใครยังเจตนา
ครับเดี๋ยวให้มันดึงไปเลย ปกติเนี่ยเพราะว่าถ้ายืนเข้าไปมันจะนี้มันจะบัง อยู่ กินละเดือนนะ
โอ้
ยม แล้วเปิดน้ำเบรกเปิดน้ำเราอะ
ไม่ได้เปิด
กินอยู่เนี่ย
น่าจะมีไซส์อยู่ครับ
อุ้ยตีเมื่อกี้เองนะครับ
<laughs> นี่เกี่ยวไส้เดือน
ไม่ใช่เดือนนี้ อันนี้เม็ดโฟม
อ๋อเม็ดโฟม เม็ดโฟมหมดเลยไม่ได้เกี่ยวไส้เดือนเลย ตกเพลินๆนะปลาบ่อ ไซส์ก็ไม่ขี้เหร่นะ
ใหญ่นะครับแต่ผมไม่เอาผมชอบไม่ชอบไซส์
อ่ะใหญ่กว่านี้
ผมต้องการใหญ่กว่านี้คิปเปอร์
อยู่อีกหนึ่งตัวครับ อันนี้นี่อู้ได้อยู่กันไหลกันไหล
อะไร
อุ้ยหลุด หลุดครับหลุดหลุดครับหลุด คิวก็มาอีกแล้วหนึ่งตัว ฝนก็ใกล้จะตกแล้ว อากาศโคตรร้อนเลยเนาะวันนี้
อืม
มาหนึ่งมาหนึ่ง อีกหนึ่งตัว ใช้เดิมๆครับ
กินยังไงเนี่ย
ของพี่คิวกินกันเนี่ย บางทีตีใกล้ไปหน่อย อีกคันหนึ่งลองตีไกลไหม
ตีกูหวดนู่นเลยกูหวดก็ได้เอาขึ้นมาเลย
อ๋อคันนี้ตีไกล เกี่ยวไส้เดือนไหม ฮะ
แดกขามือคือไอ้เหี้ย
กินคามือน้อยคิวเลย
ไอ้เหยียบเบ็ดเมื่อกี้กินเลย
มาแล้วครับมาแล้ว ปลานิลอีกแล้ว คันนี้กินแล้วคันนี้กิน
ท่อนนี้นะ
นี่ไง
เดินนอนอ่ะ
ไม่ได้เดินหนอน ตกผิวน้ำ
ไม่กลัว
เดี๋ยวไปตกข้างหน้าไง กัดในนี่ อยู่ ปลาน้อย เอ้ยมานี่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  อย่าไปนู่นมานี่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 มา อย่าไปละลานเขา อย่าไปละลานเขามานี่มานี่มานี่ มานี่ อู้ แรงดีเกินครับตัวนี้ จุ๊บ ไซส์สวยอยู่ครับ ชุบ เปิด ไซส์สวยอยู่แต่เราก็ไม่เอา อยู่เฉย ต้องตีไกลครับตีไกลก็พอ
พอมีใช่ไหมปลา
ได้เรื่อยๆเลยป่า ไปเลย
เอา gripper คีบไหมความไหม
วางที่หัวเรา มีคีย์มาสิ
ดีดีดี
เอา
โอ้ยวีดวีดวีด อยู่แล้ว สู้สู้แรงดีแรงดี
วิรุดรุด
โอ้โห
เล่นเยอะไปหน่อย ฝนกำลังจะมาแล้วครับ แมงมันแมงปอบินชนสายปะวะ ได้แล้วแล้วหาแล้ว อันนี้มัน ดู แล้วปล่อยมันกินไปเลย ปลาน้อย พี่อยู่อ่ะเนี่ย มันพี่อยู่อ่ะ ไม่อยู่ กินสองคันเลยนะครับกินสองคันเลยครับ ที่มันต่ออยู่มันไม่กิน
โอ้ยเนี่ยน่ะดูดเข้าดูดออก
คันที่คิวดูดไปแล้วน่ะ ดูว่า
จุ๊บ <laughs> ถือกล้องมือนึงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวให้นายคิวเรียกปลาขึ้นแล้ว <laughs> คิวเราเรียกปลาขึ้นมาจับกล้องให้เลย <laughs> นี่เดี๋ยวเอ็มันอันนี้ <laughs> เดี๋ยวขอตั้งกล้องกันนะ ของที่ยังอยู่เลย
อยู่
<laughs> นี่ครับกินสองคันสามคันเลยครับ กด
ไอ้นี้วิ่งเข้าวะ
<laughs> ยี่ตกแล้วเปล่าวิ่งเข้า
มีสิ เดี๋ยว
นี่
อุ้ยไปนี้ไป ยัง
ตอนนี้ก็ไซส์ใหญ่ครับแต่ยังไม่ถึงเป้าที่เราอยากได้
ไอคิวก็กำลังมาอีกตัวหนึ่งนะครับ
อยู่ไปได้
ฮะ
โอ้ยวันที่ใหญ่กว่าอีก ปวดได้ เฮ้ยได้อยู่ ไม่ได้หรอกไปเนี่ย
ปวดอีกอ่ะ
ปวดที่ไม่ได้ปวดเลย
ช่วยราคามาเลย มาโชว์กล้องหน่อย
นี่ครับ
อุ้ยหลุด
สองตัวติดติดไซส์เท่ากันเลยครับ แต่เราไม่เอาเราปล่อย
ถึงจับพี่ ไหนดีอย่างนี้
นี่ อีกตัวหนึ่ง
โอ้ป๋าวัดไม่ทันแล้วป๋า
ได้4-5 ตัวป๋า ปลาไหมอะ เอาไหม ขังไว้ไหมอะ
ผมเอาไซส์สวยเนี่ย